สวัสดีครับ เจ้าผมทอด์ด ทองดีนะครับ ปลื้มที่ได้มาร่วมสร้างสรรค์ผมขอไม่เรียกว่างานกุศลไม่ใช่นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่จะสื่อถึงฝีมือของนักดนตรี ที่ อยู่ในแหล่งที่ผมว่า เป็นแหล่งสร้างสรรค์อันดับหนึ่งบนแผ่นดินไทยมากกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำแล้วผมทอด์ด ทองดี อยากให้คนมา นำแสงมาให้กันผมใช้คำนี้นะครับให้คนเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เข้าใจว่าเป็นช่วงที่หนักนะครับ แต่ในช่วงเวลาหนักของมนุษย์ เราเป็นสัตว์ที่ถูกท้าทายว่าแล้วยังไงสัตว์อื่นมันมันไม่ได้แต่เราได้ครับเราสามารถสร้างสุขภายในทุกข์ก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ก่อนที่จะนึกถึงเรื่องตัวเอง ลองนึกก่อนว่าเราทำอะไรให้คนอื่นได้บ้าง ในในเรื่องในในช่วงวิกฤตนี้นะครับแล้วเมื่อลำแสงเล็กน้อยของแต่ละคนมารวมแล้วก็เป็นรุ้งยิ่งใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งขอใจเย็น สองแยกแยะเรื่องที่วิกฤตไม่วิกฤตแล้วก็สามไม่มองข้ามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ที่อาจจะมีอยู่แล้วที่เป็นความมั่งคั่งที่เคยมองข้ามอาทิเช่นสุขภาพมีอยู่ คนใกล้ตัวมีอยู่และเราเริ่มจากพื้นฐานนั้นนะครับ ค่อยก้าวต่อไปทีละนิดทีละน้อย อย่างหนึ่งของเหตุการณ์นี้นะครับ แปดพัน ล้านคนบนดาวเคราะห์ที่สามนี้ อยู่ในครอบครัวเดียวกันจริงๆเรากำลังสู้กันทั้งนั้นน่าเห็นใจน่าเป็นกำลังใจแล้วก็น่าช่วยกันนำแสงมาให้กันเพื่อสร้างรุ้งที่จะข้ามช่วงนี้ถึงช่วง งดงามต่อไปนะครับอย่างนั้นทุกคนนะครับสู้สู้เป็นอะไรสี่สู้ <laughs> สู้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